สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะฮะกับ เอ ฟอร์ด หาดใหญ่นะฮะ ก็วันนี้ครับรีวิวนะครับชุดแต่งอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้นะฮะเราอยู่กับเจ้า ฟอร์ด Ranger XLT นะครับผม คันที่อยู่ตรงหน้านี้นะครับเป็น XLT 4 ประตูออโต้นะครับราคาอยู่ที่ 899,000 บาทนะฮะ สำหรับคันนี้นะครับก็ถือว่า ทำการตกแต่งนะฮะตามสไตล์ของลูกค้านะฮะ ลูกค้าเลือกแบบนะครับเองทั้งหมดนะฮะ เอก็จัดให้ครับผม ครับเดี๋ยวเรามาเริ่มนะฮะจากด้านหน้ากันเลยนะครับผม โอเคด้านหน้าตัวนี้นะครับ ตกแต่งเป็นชุดแต่ง F150 Spider นะครับ สำหรับชุดแต่ง F150 Spider นี้นะฮะเราก็ทำการปรับเปลี่ยนกระจังหน้านะครับกระจังหน้านะครับก็คือในชิ้นส่วนนี้นะครับ แล้วก็กันชนนะครับ กันชนหน้าเราก็ปรับเปลี่ยนให้นะฮะสำหรับชุดแต่ง F150 Spider นี้นะครับ มาพร้อมกับตัวคิ้วล้อนะครับซึ่งจะเข้ากันกับชุดนะครับ นี่คือสไตล์คิ้วล้อของชุดแต่งตัวนี้นะฮะ นะครับนี่คืออย่างแรกนะฮะแล้วก็ติดเป็นสกู๊ปฝากระโปรงนะครับแบบต่ำนะครับ เป็นแบบสีเดียวกับตัวรถนะฮะซึ่งตัวสกู๊ปฝากระโปรงตัวนี้นะฮะลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับว่าจะเอาเป็นแบบสีเดียวกับตัวรถไหมหรือจะเลือกแบบตัวสกู๊ปฝากระโปรงในส่วนนี้เป็นสีดำด้านทั้งหมดนะครับก็จะมีให้ลูกค้าเลือกนะครับ ยังมีการติดตั้งตัวครอบไฟนะฮะ ด้านหน้านะครับ ล้อแม็กครับตัวนี้เป็นล้อแม็กขนาด18นิ้วนะฮะ ก็แม็กสุดฮิตเช่นเคยครับผมแม็กลายดอกไม้นะฮะของ Oasis นะฮะ แล้วก็ใส่พร้อมกับตัวยาง Maxxis นะครับตัวนี้ถือว่าขายดีนะฮะ แล้วก็คุณภาพยางเนี่ยก็ถือว่าตอบโจทย์เลยทีเดียวนะครับเสียงนะครับ ก็ พูดได้เลยว่าไม่มีเสียง ที่ดังจนเกินไปนะฮะ ด้านข้างคันนี้นะครับไม่ได้ทำการติดสติกเกอร์นะครับ ก็ปล่อยเป็นสีรถนะครับเป็นพื้นที่สีรถนะฮะ ติดคิ้วกันศาสตร์นะครับ แล้วก็ตัว sport bar นะฮะ sport bar ตัวนี้นะครับลูกค้าใส่เป็นสีดำนะฮะ ก็คือเป็น sport bar สไตล์เดียวกับ Wildtrak นะฮะ ซึ่งถ้าเป็นตัว Wildtrak ตัวใหม่เนี่ยมันจะมีตัวคาดส้มนะครับก็คือคาดบริเวณนี้ นะครับคาดเป็นสีส้มนั่นคือ Wildtrak ตัวใหม่ นะครับแต่ว่าถ้าติดตั้ง sport bar เพิ่มเติมเนี่ยเราไม่ได้มีคาดสีส้มให้นะฮะแต่ส่วนใหญ่ลูกค้าก็จะเลือกเป็นแบบลาย เป็นแบบสีดำทั้งชิ้นอยู่แล้วนะฮะครอบไฟท้ายครับผม ด้านหลังนะฮะ กันชนนะครับของ XLT นะฮะตัวนี้ก็จะเป็นสีนี้อยู่แล้วนะครับเป็นสีเทากาไฟ นะครับหรือว่าสีเทาดำนั่นเองนะฮะ นี่ก็คือบริเวณรอบๆรถนะฮะ อุปกรณ์ตกแต่งทุกอย่างนะฮะ ที่ทำการปรับเปลี่ยนนะครับอย่างเช่นตัวกันชนหน้าเราก็จะมีคืนให้กับคุณลูกค้าทั้งหมดนะครับกระจังหน้านะฮะ เราจะไม่มีการเก็บ อุปกรณ์ของลูกค้าไว้นะครับ เดี๋ยวดูรอบคันครับ ก็อาจจะต้องรีวิวแบบด่วนๆนิดนึงนะฮะช่วงนี้พอดีว่า มีส่งมอบรถหลายคันนะครับ ก็เลยไม่ได้ทำรีวิวแบบละเอียดนะฮะแต่ ก็พอจะ อนุมานได้ว่านะครับลูกค้าหลายๆท่านก็คงจะ พอจะเข้าใจอยู่แล้วนะครับเกี่ยวกับรูปแบบของอุปกรณ์ตกแต่ง นะฮะก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะฮะที่สนใจนะครับเกี่ยวกับรายละเอียดของรถยนต์ ฟอร์ดทุกรุ่นนะครับ ก็สามารถติดต่อปรึกษาได้นะฮะ อ๋อมีอีกอย่างหนึ่งนะครับที่เอลืมนะครับตัวนี้ทำการตกแต่งไฟหน้ามัดแตงนะฮะ ทำการตกแต่งไฟหน้ามัดแตงเดี๋ยวเอจะขออนุญาตนิดนึง นะครับขออนุญาตเปิดไฟ นะครับ รีวิวให้นะครับ ตัวนี้ โอเคมาครับเดี๋ยวเรามาดูกัน ตัวนี้เอเปิดเป็นไฟเลี้ยวนะครับ ตัวไฟหน้ามัดแตงตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นสไตล์แบบนี้นะฮะ ตัวนี้เป็นแค่ตัวเฉพาะของไฟหน้ามัดแตงอย่างเดียวนะครับผม ไฟติดก็จะเป็นอย่างนี้นะครับด้านล่างก็จะมีไฟด้วยนะฮะ ของตัวชุดแต่ง F150 Spider โอเคครับก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะฮะ ต้องการข้อมูลนะครับสามารถติดต่อได้ที่ช่องทางการติดต่อด้านล่างของคลิปวิดีโอเช่นเคยนะครับ ก็ต้องการปรึกษาเรื่องไหนนะครับยินดีให้คำปรึกษานะครับยังไม่ซื้อไม่เป็นไรครับเอาข้อมูลไปพิจารณานะครับกันก่อนนะครับก่อนตัดสินใจนะฮะ ของ A ทำงานชัดเจนนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไว้พบกันใหม่นะฮะคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ